สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ต่ายจะพามาทำ
สวัสดีครับคุณพลด้วยนะ
Basic Pancake นะคะ มีเสียงแทรกตามสายมาค่ะ ก็ส่วนผสมก็จะมีจริงๆก็คือส่วนใหญ่คงจะรู้กันอยู่แล้วนะคะ มีแป้งสาลีอเนกประสงค์ ก็ใช้ 1 ถ้วยตวง
ทำสามีคุณคุย ที่นี่
ค่ะ ไข่ไก่1ฟอง นม เศษ3/4ถ้วยตวง แต่ว่าต่ายใช้เป็น half and half ก็คือ ก็จะเหมือนพวก Coffee Mate อะค่ะที่มาเติมในกาแฟนะคะ ก็คือนมที่ผสมกับครีมอย่างละครึ่ง มันก็จะข้นๆหน่อย มีส่วนผสมของไขมันเยอะกว่านมปกติ ตัวนี้จะช่วยให้ แพนเค้กฟูนุ่มมากนะคะ เราก็จะมีผงฟู เราใช้ผงฟูครึ่งช้อนโต๊ะนะคะ น้ำมันคาโนล่าหรือน้ำมันพืชเศษ1/8ถ้วยตวง แล้วก็เกลือป่นครึ่งช้อนชา แล้วก็น้ำตาลทราย1ช้อนโต๊ะค่ะ แล้วก็มีเป็นน้ำมันที่มาทากระทะหรือว่าเป็นเนยก็ได้นะคะ เดี๋ยวมาดูวิธีการทำกันค่ะ ค่ะ หลังจากที่ต่ายใส่ส่วนผสมของเหลวเกือบทั้งหมดลงไปตีให้เข้ากันก่อนนะคะ เราก็ค่อยใส่แป้งนะคะ ซึ่งแป้ง1ถ้วยตวงนี่เพื่อนๆก็อย่าลืมปาดให้มันเรียบเสมอกันก่อนนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาใส่นม half and half เดี๋ยว3/4ถ้วยตวงแต่ก็กะเอานะคะ เพราะขี้เกียจใช้
ใช่นุ่ม
<laughs> ขี้เกียจใช้ ที่ตวง ก็ใส่ประมาณนี้นะคะ ก็เดี๋ยวเราก็คนให้เข้ากัน ที่บอกตรงน้ำมันคาโนล่าหรือน้ำมันพืชนะคะ จาก1/8ถ้วยตวงนี้ก็คือ ก็เท่ากับ2ช้อนโต๊ะนะคะ เพราะว่า 1/4ถ้วยตวงเนี่ยมันเท่ากับ59หรือ60มิลลิลิตร ก็จะได้ถ้าครึ่งหนึ่งของ1/4ก็เป็น1/8ใช่ไหมคะ มันก็จะได้เท่ากับ2ช้อนโต๊ะ เพราะ1ช้อนโต๊ะมันเท่ากับ15มิลลิลิตรนะคะ เดี๋ยวก็คนให้เข้ากันแล้วเราก็จะมา หยอดในกระทะที่ต่ายเปิดไฟรอไว้นะคะ แล้วก็ ทาน้ำมันไว้บางๆนะคะ เดี๋ยวมาดูกันค่ะ นี่ค่ะ ตอนนี้ต่ายก็เทแพนเค้กลงในกระทะแล้วนะคะ ก็เทไม่ต้องเยอะมากเพราะว่าเดี๋ยวมันก็จะกระจายออกมาเป็นแผ่น แต่ถ้าใครชอบแผ่นใหญ่ก็ต้องเทให้มากหน่อยแล้วมันก็ จะใหญ่ขึ้นนะคะ ที่สังเกตว่ามันจะสุกยังก็คือว่าดูจากลักษณะของผิวของแพนเค้กเห็นไหมคะ มันจะเริ่มมี มันคล้ายๆเหมือน ผิวพระจันทร์นะคะ ที่ว่าเป็น ตะปุ่มตะป่ำนะคะ นี่คือว่าถ้าเกิดเขาข้างล่างเขาเริ่มสุกเนี่ย ตัวนี้มันก็จะมีการแตกปะทุของแป้งแพนเค้กมาให้เห็น สังเกตนะคะ เห็นไหมคะ เนี่ยพอเขาเริ่มปะทุปะทุไปทั่วๆแล้ว เราลองเอา ตะหลิวนะคะ มาแตะดูถ้ามันเป็นลักษณะอย่างนี้ก็คือว่าข้างล่างเริ่มสุกแล้ว คือมันไม่ติดกับตะหลิวนะคะ นี่ค่ะ ถ้าเกิดว่ากระทะร้อนเสมอกันนะคะ แต่ว่าไม่ใช่ว่าร้อนมาก เพราะว่า เราต้องใช้ความร้อนค่อนข้างต่ำหน่อย เพื่อจะให้ สีของแพนเค้กมันเสมอกันนะคะ เราจะสังเกตว่ามันจะฟูเห็นไหมคะ เพราะว่าถ้าเราใช้นมธรรมดาเนี่ย ส่วนผสมของไขมันในเนื้อแพนเค้กมันจะน้อย มันจะทำให้แพนเค้กไม่ฟู เนี่ยก็คือเคล็ดลับที่ต่ายเจอโดยบังเอิญ เพราะว่า บังเอิญนมหมดก็เลยต้องใช้ half and half half and half ก็คือว่านมครึ่งหนึ่งครีมครึ่งหนึ่ง ในตัวของ half and half นะคะ มันก็เลยมีส่วนของไขมันเยอะขึ้น ก็ทำให้ตัวแพนเค้กเนี่ยฟูขึ้นนะคะ พอกินแล้วจะรู้สึกว่ามันฟูนุ่มนะคะ ซึ่งผิดกับที่ใช้นมธรรมดาแต่ถ้าใครกลัวอ้วนก็ใช้นมธรรมดาก็ไม่ผิดกติกาอะไร แต่ว่ามันจะไม่ฟูเท่ากับตัวที่ใช้ half and half นะคะ ส่วนวิปปิ้งครีม วิปปิ้งครีมเนี่ยคือส่วนผสมของครีมจะเยอะกว่านม นะคะ ซึ่งตัวครีมจะเยอะกว่า half and half นะคะ ประมาณว่าที่เคยอ่านคือมีครีมประมาณ 70% นะคะ แล้วก็จะมีนมอยู่ 30% มันก็จะทำให้ตัวของวิปปิ้งครีมเนี่ยมีส่วนของไขมันเยอะกว่า ซึ่งเวลาที่เรามาทำ ปั่นให้มันเป็น มาใช้แต่งหน้าเค้กเนี่ยค่ะ มันจะอยู่ตัวมากกว่านะคะ ค่ะ หวังว่าเพื่อนๆจะถูกใจกับ คลิปทำแพนเค้กของต่ายนะคะ แม้ว่าช่วงแรกๆจะมีเสียงแทรกตามสายจากคุณสามีมาแซวเล่นนะคะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆมือใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ